สวัสดีนะครับ เทปนี้เราก็จะมาทำการทดสอบนะครับปั๊ม High Pressure นะครับหรือปั๊มแรงดันสูงนะครับที่อยู่ในเครื่อง อี พี ซิก นะครับที่อยู่ใน รถยนต์ Peugeot RCZ หรือ Peugeot สามศูนย์แปด นะครับหรือ Peugeot สี่ศูนย์แปด นะครับ หรือรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะที่เป็น หนึ่งจุดหก Turbo นะครับที่มีปั๊ม High Pressure นะครับเมื่อเราทำการ overhaul หรือทำการ maintenance เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะก่อนที่จะ สู่ตลาดนะครับเราจะทำการทดสอบให้ทุกตัวนะครับเรามาดูนะครับว่าเราจะทำการทดสอบแล้วได้ค่ามาตรฐานได้อย่างไรนะครับเอาดูนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ปั่นนะครับ ปั่นไปที่ปั๊มนะครับ แล้วก็ดูแรงดันนะครับเห็นไหมฮะ max speed สูงสุดเนี่ยทำได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาร์เลยนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยเราปั่นจากปั๊ม ของมันนะฮะ เนี่ยทำ max speed ได้สูงสุดได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาร์ซึ่งเป็น max speed ที่เยอะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรอบเดินเบาเราใช้แค่ห้าสิบบาร์เองนะครับ เห็นไหมหรือเราอัดเต็มที่เลยก็อย่างมากก็ร้อยหรือร้อยสิบบาร์แค่นั้นเองครับเนี่ยเราก็ทำการทดสอบเป็นเวลานานพอสมควรนะครับเนี่ยเราปั่นให้เห็นคร่าวๆนะครับที่เป็น อันนี้จะเป็นปั๊มของ Peugeot นะครับ Peugeot นะครับ Peugeot RCZ นะครับ สามศูนย์แปด แล้วก็ สี่ศูนย์แปดนะครับ อ่าโอเคเห็นไหมฮะค่ามาตรฐานนะครับ โอเคครับ